มาแวะร้านสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นร้านขายสตรอเบอรี่แล้วก็ปลูกเองขายเองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนค่ะ สวนก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็มีแบบได้ขาย แล้วก็มีลูก เคปเคปสตรอเบอรี่ เคปกูสตรอเบอ รี่ด้วยค่ะ
Yeah, we call it in English we say kumquat.
เหรอ
Kumquat.
เคปคูสตรอ
No, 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 here, here.
เบอรี่ <laughs> เรียกยากเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูที่ตรงสวนนะคะ นี่ค่ะ หัวหินค่ะ เพราะว่าตอนนี้นับยังอยู่ที่หัวหินค่ะ ที่เที่ยวนับก็จะมีหัวหินนี่แหละค่ะ <laughs> วนอยู่แถวหัวหินนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ไร่สามพันนาม อ๋อ นี่ค่ะ ชื่อ ชื่อ ชื่อไร่นะคะ ไร่สามพันนามสตรอเบอรี่ เออ นี่ค่ะ สวยมาก ปีที่แล้วก็มาค่ะ <laughs> ปีที่แล้วก็มา ก็ติดติดถนนเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพา นี่ค่ะ เดินเข้าไปดู เดินได้ใช่ไหมคะ อ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสวนเล็กๆเองนะคะ ประมาณว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไร่ก็ไม่ได้แบบว่า น่าจะสักสองไร่ได้หรือเปล่านับก็ไม่รู้เนาะว่าไร่หนึ่งขนาดไหนนะว่าน่าจะสักประมาณสองไร่นี่ค่ะ ก็กว้างอยู่นะอืม อากาศก็เย็นนะคะ ก็สามารถที่จะปลูกได้เนาะแสดงว่าแต่ถึงตอนนี้มันมีแดดแต่นับก็มีแบบความรู้สึก คืออากาศมันเย็นมันมีลมเย็นนะคะ ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวนับจะมีลูกเล็ก ๆ แล้วนะคะ เดี๋ยวนับจะพาดู เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นลูกยัง อันนี้มีน้อยๆเดี๋ยวนับมองมองมอง มอง นู่น ไอ้กระถางตรงตรงนี้ค่ะ จะมี นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลูกแบบว่าเล็กๆอะค่ะ แต่อันนี้เหมือนกับแบบว่าเขาไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่แล้วเนาะเนี่ยค่ะ วนกลับไปทางนู้น <laughs> นี่ค่ะ มองออกไปด้านด้านด้านนอกด้านถนน
Strawberry, strawberry, strawberry.
<laughs> นี่ค่ะ มีสอมีมีทางเดินให้เดินเข้ามาชม
Strawberry.
แล้วก็สองข้างทางเนี่ยค่ะ สามารถ เออก็ถ้าใครมีที่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ปลูกแล้วก็ขายเองค่ะ <laughs> ไม่ต้องไปผ่านคนกลางหรือไม่ต้องแบบอะไรอย่างนี้ค่ะ สวยค่ะ <laughs> สองคนนี้ก็ยุ่งจังเลย นู่นเอาไปไปพากันไป <laughs> คนจะถ่ายคลิปก็มาวุ่นวายอยู่นี่แหละ นี่ค่ะ ก็จะมีแบบเหมือนกับหน้าหน้า มีเห็นมีสายน้ำก็น่าจะฉีดน้ำด้วยนะคะ เพื่อให้เขาอยู่ได้เนาะถึงอากาศจะเย็นยังไงมันก็มันก็ร้อนอ่ะเนาะมันเพราะว่าสตรอเบอรี่มันต้องอยู่ในในอากาศหนาวเมืองหนาวอย่างเหนืออย่างอะไรอย่างนี้เนาะแต่อันนี้เอามาปลูกที่หัวหินก็ปลูกได้อยู่ อืม ดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ติดถนนค่ะ ก็มีมีลูกให้เก็บแล้วนะคะ ก็มีลูกเล็กลูกอะไร แต่ตอนนี้น่าจะ อันนี้ก็คือ นี่ค่ะ บรรยากาศร้าน ติดถนนเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศร้าน นี่ค่ะ จัดได้ จัดสวนได้น่ารักดีค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ ไปเที่ยวตรงไหนไปตรงไหนก็ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เผื่อใครได้ผ่านมาหัวหินนะคะ หัวหินชะอำก็ติดถนนนี่แหละค่ะ ไร่สามพนามสตรอเบอรี่นะคะ งั้นแค่นี้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ